รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์ พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 4 พฤศจิกายนครับ วันนี้ผม ได้เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพครับ ด้วยภารกิจสำคัญครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ เดินทางเข้ามาที่กรุงเทพเพื่อที่จะ มารับ สารานุกรมพระราชทานนะครับ คำว่าสารานุกรมพระราชทานคืออะไรนั้นเนี่ย ก็ขออธิบายพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้นะครับ สารานุกรมเนี่ย ก็คือเป็นหนังสือครับ เป็นหนังสือที่ถูกเขียนขึ้น เป็นการรวบรวมข้อมูลความรู้ต่างๆเลยนะครับในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง แล้วถูกเขียนถูกบันทึกขึ้นเหมือนกับเป็น ข้อมูลเพื่อที่จะให้ใช้สำหรับการค้นคว้าในเรื่องนั้นๆนะครับ เขียนโดยผู้ที่มีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นสาขาต่างๆนะครับ เขาจะเขียนครอบคลุมไปหมดเลย แต่ว่าก็จะเขียนเป็นตอนเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเลยเช่น ถ้าพูดถึง เรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเช่นเรื่องการแพทย์นะครับเขาก็จะรวมเอาคนที่มีความรู้เรื่องการแพทย์มา เล่าให้ฟังว่าเขียนให้ดูเขียนให้ไว้อ่านว่าการแพทย์ของประเทศไทยมีความประวัติความเป็นมาอย่างไรมีวิวัฒนาการอย่างไรอะไรเป็นต้นเป็นความรู้รอบตัวในเรื่องนั้นๆคณิตสารานุกรมพระราชทานนี้เนี่ย เกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9นั่นนะครับพระองค์ท่านทรง สนพระทัยในเรื่องของการให้ความรู้กับเยาวชน พระองค์ท่านจึง โปรดให้มีการ ทำโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครับ โดยตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมานะครับซึ่งมูลนิธินี้เนี่ย ก็มี ภารกิจหน้าที่ที่จะ นำเอาความรู้ผู้ที่มีความรู้ในด้านต่างๆเนี่ย มาเขียนเป็นสารานุกรมเป็นเล่มๆเลยนะครับ ในหนึ่งเล่มก็มีหลายเรื่องครับ หนึ่งตอนจบเลยนะครับในหนึ่งเล่มเช่นมีอยู่20เรื่องอยู่ในหนึ่งเล่มเล่มหนาๆเลยนะครับเป็นเล่มปกแข็ง ในนั้นก็จะมีความรู้20เรื่องสมมุตินะครับอาจจะมีน้อยกว่ามากกว่าได้ แล้วก็ในแต่ละเรื่องก็จะเป็นองค์ความรู้ที่อ่านแล้วจบในตัวในเรื่องเลย แล้วก็ได้องค์ความรู้เป็นภาพรวมเลยในแต่ละเรื่อง พระองค์ท่านก็ทรงให้ มูลนิธินี่แหละครับที่ รวบรวมเขียนกันทำกันมาตั้งแต่ปี 2512 นู่นนะครับ 2512 ก็วันนี้ก็ 2564 แล้วนะครับก็รวมๆ50 กว่าปีแล้วนะครับ52 53 ปีแล้วเนี่ย ก็ ปัจจุบันเนี่ย มูลนิธิก็ทำเขียนออกมาได้เนี่ย41 เล่มด้วยกันนะครับแล้วก็เล่มล่าสุด ที่เพิ่งเสร็จเลยนะครับคือเล่มที่42นะครับก็เป็น ตั้งแต่ปี 2512 จนถึงปัจจุบันเนี่ยได้เล่มล่าสุดคือเล่มที่42เนี่ย ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ในแต่ละเล่มนั้นเนี่ยก็มีองค์ความรู้ต่างๆผมยกตัวอย่างก็ได้นะครับว่า เล่ม ในเล่มบางเล่มก็จะบอกความรู้เรื่องดาราศาสตร์นะครับเรื่องสุริยุปราคานะครับ เกิดขึ้นได้ยังไงมีความเป็นมายังไงประวัติความรู้เป็นยังไง ด้าน ความรู้เรื่องปลานะครับพูดถึงเรื่องปลาแล้วปลาในประเทศไทยมีกี่สายพันธุ์อะไรต่างๆเรื่องนกต่างๆเป็นต้นนะครับเรื่องเครื่องจักรกลต่างๆของโลกนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง เรื่องพลังงานนะครับเรื่องดนตรีไทยนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องสัตว์โลกเรื่องวัวเรื่องกระบือเรื่องวัวเรื่องควายก็มีนะครับ เรื่องบรรยากาศของชั้นของโลกอากาศของโลกนะครับเรื่องพืช เรื่องป่าไม้ ต่างๆเป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นองค์ความรู้ในแต่ละเรื่องที่อ่านแล้วเพลิดเพลินมากครับแล้วก็พระองค์ท่านก็ทรง มีพระราชปณิธานนะครับที่จะให้การเขียนเนี่ยเหมาะสำหรับให้เด็กกับเยาวชนได้อ่านแล้วมีความเพลิดเพลิน ไม่ใช่เป็นวิชาการที่เด็กไม่อยากจับ มาอ่านนะครับ เป็นการเขียนที่น่าอ่านนะครับแล้วก็เด็กแล้วเป็นที่ค้นคว้าแล้วก็ เด็กก็ชอบนะครับสารานุกรมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่บันทึกเรื่องความรู้องค์ความรู้ต่างๆเอาไว้ให้เป็น ที่ค้นคว้าของเด็กๆได้นะครับสำหรับเยาวชน ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ ทางมูลนิธิก็ได้ เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับ แล้วก็ทูลเกล้าถวายหนังสือตั้งแต่เล่ม1เลยนะครับ สารานุกรมเต็มฉบับเลยตั้งแต่เล่ม1จนถึงเล่มล่าสุดคือเล่มที่42นะครับถวายต่อพระองค์ท่าน แล้วก็ ทูลเกล้าถวายสารานุกรมเล่มปัจจุบันเล่มล่าสุดคือเล่มที่42นะครับ จำนวน 9,335 เล่มด้วยกันเพื่อ ทูลเกล้าถวาย ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10เพื่อทรงพระราชทานให้กับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเพื่อนำไปมอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศครับ จังหวัดเฉลี่ยหนึ่งก็ จะได้จังหวัดหนึ่งประมาณ50 ถึง 100 เล่มนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อให้ แต่ละจังหวัดเนี่ย นำไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆให้เด็กได้ค้นคว้าหาความรู้กันนี่นะครับคือ สิ่งที่พระองค์ท่านทรง มีพระราชปณิธานนะครับเพื่อที่จะพระราชทานความรู้เหล่านี้ให้กับเด็กๆส่วนเล่มตั้งแต่เล่ม1ถึงเล่ม41ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการจัดส่งให้กับกระทรวงศึกษาธิการส่งให้ไปที่โรงเรียนต่างๆแล้วนะครับ เล่มล่าสุดก็มอบผ่านพระราชทานนะครับให้กับปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ในวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศจะเข้าไปรับสารานุกรมพระราชทานเล่มที่42นะครับจำนวนอย่างที่ผมเรียนนะครับ50ถึง100เล่มแล้วแต่จังหวัดนะครับก็นำไปเพื่อที่จะ มอบให้กับโรงเรียนต่างๆในจังหวัดต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่วันนี้ผมก็เข้ามาต้องขออนุญาตลา พ่อแม่พี่น้อง ชาวอุบล1วันนะครับเพื่อเข้ามารับสารานุกรมดังกล่าวแล้วกลับไปก็จะ นำเอาเล่มที่42เนี่ยไปมอบให้กับโรงเรียนต่างๆต่อไปถือว่าเป็นองค์ความรู้สำหรับเยาวชนที่เป็นพระราชประสงค์นะครับที่ พระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่10ท่านพระองค์ท่านทรง มอบให้กับ พระราชทานให้กับ โรงเรียนต่างๆต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่เป็นองค์ความรู้นะครับเด็กๆก็จะได้ติดตามกันต่อไปโดยเล่มที่42ผมมีรายละเอียดนิดนึงนะครับ เล่มที่42เล่มล่าสุดเนี่ย ในเล่มเนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องประเพณีของชาวมุสลิมนะครับว่าเขามีประเพณีชีวิตอย่างไรวิถีชีวิตในการประกอบศาสนกิจเขาทำอย่างไรอะไรกันบ้างเป็นองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ว่ากันด้วยเรื่องหนังตะลุงของทางภาคใต้นะครับมีประวัติความเป็นมามีวิถีชีวิตมีวิธีการละเล่นอย่างไรนะครับ ก็เป็นรายละเอียด เรื่องของหญ้าแฝกนะครับก็อยู่ในเล่มที่42นี่เช่นเดียวกันหญ้าแฝกเป็นพืชตระกูลไหนอย่างไรมีคุณสมบัติอย่างไรการค้นพบ คุณสมบัติพิเศษในการที่จะรากเขาเนี่ย สามารถอุ้มดินได้โดยไม่ให้เกิดพังทลายแล้วก็ตัวรากเนี่ยยาวนู่นน่ะ 4-5 เมตรก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์อีกอันหนึ่งที่องค์ความรู้ก็จะถูกเขียนไว้ในนี้ เรื่องของดิน เรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยครับรายละเอียดจะอยู่ในเล่มที่42ซึ่งเป็นองค์ความรู้เบ็ดเสร็จอยู่ในตอนเดียวอ่านตอนเดียวจบเลยนะครับในเรื่องนั้นๆนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใน เรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ ผ้าทอ ของชาวอุบลเนี่ยนะครับ โดยช่างฝีมือการทอผ้าคนอุบลเนี่ยไปคว้ารางวัล ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งรางวัลครับ รางวัลดังกล่าวเนี่ย เป็นการประกวดผ้าลายพระราชทานนะครับหรือที่ พ่อแม่พี่น้องอาจจะได้ยินอยู่บ้างนะครับคือเป็นลายขอของเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนะครับนี่คือชื่อของลายนะครับลายของผ้า ซึ่งก็สืบเนื่องจาก สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญานี่แหละครับ พระองค์ท่านทรง มีอัจฉริยภาพในเรื่องของแฟชั่นเรื่องของความ การใช้ผ้าไทยนะครับเรื่องของความงามความงดงามการเทคนิคการทอผ้าแบบโบราณต่างๆเนี่ยพระองค์ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านนี้อย่างมากเลยนะครับ ผมเองนั้นเนี่ยเคย เข้าเฝ้า พระองค์ท่านที่จังหวัดลำพูนครับตอนนั้นพระองค์ท่านทรงเสด็จ มา ดูผลดูการทอผ้าของจังหวัดลำพูนซึ่งเขาก็มี ผ้าที่มีชื่อเสียงคือผ้ายกดอกนะครับพระองค์ท่านทรงมีความรู้ในเรื่องการทอเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับทรงให้คำแนะนำกับช่างทอได้เลยนะครับถือว่าเป็นผู้ที่ ทรงองค์ความรู้ในเรื่องนี้เลยอย่างเชี่ยวชาญเลยจริงๆครับ แล้วก็ในครั้งนี้ พระองค์ท่านก็เกิดจากพระราชดำรินะครับที่พระองค์ท่านทรงสืบสาน สิ่งที่ ต่อเนื่องมาแต่อดีตนะครับเป็นฝีมือของคนในยุคเก่ายุคโบราณนะครับเป็นผ้าที่ ทอกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายของเราในอยู่ในแต่ละพื้นที่ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ สืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ก็เป็น พระองค์ท่านทรงสนพระทัยในเรื่องของ ผ้าทอ โดยเฉพาะผ้าไทยนี่แหละครับที่พระองค์ท่านทรงไปส่งเสริมให้เป็นศิลปาชีพทรงนำเอาผ้า ของชาวบ้านเนี่ยนะครับที่ทอกันในพื้นที่ต่างๆที่พระองค์ท่านทรงเสด็จไปพบไปเห็นไปเจอเนี่ยนะครับ ทรง ให้มีการพัฒนาฝีมือขึ้นทรงรับผ้าเหล่านั้นมาเพื่อที่จะมาทำให้มูลค่าสูงขึ้นนะครับเป็นที่มาของศูนย์ศิลปาชีพเลยนะครับและทำให้ผ้าไทยเนี่ยยกระดับขึ้น เป็นระดับสากลเลยนะครับลายวิจิตรสวยงามต่างๆเนี่ยอวดชาวโลกได้อย่างภาคภูมิเลยนะครับนี่คือพระองค์ท่านนะครับได้ทรงงานไว้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญา พระองค์ท่านก็คง ทรงสืบสานพระราชปณิธานของ สมเด็จพระพันปีหลวงนี่แหละครับโดย ได้มีพระราชดำรินะครับว่า ให้ใส่ผ้าไทยแล้วใส่ให้สนุกครับพระองค์ท่านทรงใช้คำแบบ ถ้าพูดภาษา เราเนี่ยนะครับพระองค์ท่านทรงใช้คำแบบวัยรุ่นเลยนะครับ ผ้าไทยใส่ให้สนุก แล้วก็ทรงพระราชทานเป็นของขวัญเมื่อต้นปี 2564 นั่นนะครับ1 ปีมาแล้วเนี่ยพระองค์ท่านทรงพระราชทานแล้วก็สื่อความหมายให้ชาวไทยทุกคนเนี่ย ให้รับทราบถึงคุณค่าของผ้าไทย แล้วก็พร้อมกับพระราชทานพระอนุญาตให้พระองค์ท่านทรงออกแบบลายไว้ลายหนึ่งที่เรียกว่าต่อมาเรียกว่าลายขอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลีทำไมถึงต้องเป็นลายขอครับเพราะว่าพระองค์ท่าน พระนามท่านพระองค์ท่านก็คือเจ้าฟ้าสิริวัลสิริวัลก็คือตัว S นะครับภาษาอังกฤษ พระองค์ท่านก็ทรงประดิษฐ์ เป็นตัว S นะครับซึ่งพอดูแล้วก็เหมือนเป็นเหมือนตะขอเป็นลายขอนะครับ เป็นลายขอแล้วพระองค์ท่านก็ทรงพระราชทานเองว่านี่คือลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี ซึ่งทรงพระราชทานพระอนุญาตนะครับให้ กลุ่มทอผ้าทั่วประเทศเลยนะครับที่จะสามารถนำเอาลายขอที่พระองค์ท่านทรงออกแบบเองแล้วก็ ทรงพระอนุญาตไว้เนี่ย ให้ไปเป็นต้นแบบในการพัฒนาต่อยอด นำไปสู่การทอผ้าในรูปแบบต่างๆนำไปสู่การ ตัดเป็นเครื่องแต่งกายนะครับหรือแม้กระทั่งทำเป็นเครื่องประดับก็ได้นะครับตามวิถีอัตลักษณ์ของถิ่นท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพระองค์ท่านทรงเน้นให้ใช้สีธรรมชาติครับนี่คือสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นการรักษา ฝีไม้ลายมือของคนไทยโบราณเลยนะครับเราไม่มีเคมีในสมัยโบราณ เราก็ใช้สีธรรมชาติเลยนะครับจากเปลือกไม้บ้างจากดินต่างๆบ้างนะครับจากสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยแหละครับที่เอามาทำเป็นสีจากคลั่งต่างๆก็มาเป็นสีหลากหลายเลย ก็เป็นสีธรรมชาติ ทั้งนี้ทั้งนั้นพระองค์ท่านทรงเล็งเห็นว่า ถ้าผ้าไทยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้แพร่หลายแล้วเนี่ย รายได้ต่างๆนี่แหละครับก็จะกลับไปสู่คนที่ทอที่อยู่ในชุมชนนะครับเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่จะได้รับการพัฒนาขึ้น อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นมูลค่ามหาศาลเลยนะครับซึ่ง ในเรื่องนี้นั้นเนี่ย ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับโดย ในสมัยท่านอธิบดีคนเก่านะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ ท่านก็ได้ริเริ่มเรื่องนี้โดย รับพระราชทานลายขอเนี่ยแหละครับมา ขับเคลื่อนเพื่อที่จะให้แต่ละจังหวัดเนี่ย ได้ให้กลุ่มทอผ้าต่างๆเนี่ยไปทำผลงานมารวบรวมกันมาแข่งขัน ดูว่าจะสวยงามประดิษฐ์กันได้มากน้อยแค่ไหนต่างๆท่านก็ขับเคลื่อนมา จนวันนี้ท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านเดิมเนี่ย วันนี้ท่านมารับตำแหน่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับ แล้วก็พอดีกับในช่วงที่มีการประกวดอยู่ในรอบสุดท้ายพอดีเลยครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับที่ผมจั่วหัวไว้ว่า คนอุบลของเราเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียนว่าเป็นท่านใดนะครับไปคว้ารางวัลชนะเลิศเลยนะครับลายขอพระราชทานนี่แหละครับลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีเนี่ยชนะเลิศที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ชนะเลิศอย่างไรนั้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เมื่อวันที่30ตุลาคมเนี่ยแหละครับ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี พระองค์ท่านทรงเสด็จเป็นองค์ประธานตัดสินเลยนะครับเป็นองค์ประธานพร้อมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเรื่องผ้าต่างๆเนี่ยมาพร้อมเพรียงเลย โดยมีท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญ แล้วก็ มาด้วยภรรยาท่านด้วยนะครับท่านเป็น ประธานสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับท่านดร.วันดี กุญชรยาคงจุลเจริญนะครับนี่คือชื่อของท่านนะครับ สองท่านนี้ก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้แหละครับ จัดให้มีการประกวดรอบสุดท้ายนะครับ เดิมเนี่ยมีการประกวดกันทั่วประเทศเลยคัดจนเหลือ50ชิ้นสุดท้ายนะครับซึ่งพอเหลือ50ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าเป็นเข้ารอบสุดท้ายเลยที่จะต้องตัดสินกัน ก็ได้กราบบังคมทูล เชิญสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี มาเป็นองค์ประธานในการตัดสินเลยนะครับพระองค์ท่านก็ส่งมาพร้อมกับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การประกวดนั้นเนี่ยรอบสุดท้ายที่เข้ามาก็มี50ผืนด้วยกันจากคนที่ส่งเข้าประกวด46คนบางคนก็ส่ง2ผืนก็มีเข้ารอบ2ผืนก็มีนะครับ แล้วก็เขาก็ จะคัด ในแต่ละประเภทนะครับแบ่งออกเป็น11ประเภทด้วยกันเพราะว่าเขาเก่งคนละแบบนะครับใน50ผืนเนี่ย ก็จึงมีการแบ่งรางวัลออกเป็น11ประเภท หนึ่งในประเภทนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของเทคนิคแบบผสมนะครับซึ่ง ก็เป็นเทคนิคการทอผ้าแบบผสมผสานหลายๆวิธี ผู้ที่ได้รับชนะเลิศ ผ้าทอที่เป็นเทคนิคผสมนะครับประเภทนี้ ได้แก่อาจารย์มีชัยแต้สุจิยานะครับ อาจารย์มีชัยซึ่งท่านเป็นเจ้าของร้านคำปุนเนี่ยนะครับซึ่งได้ชนะเลิศในประเภทเทคนิคผสมนี่คือชนะเลิศที่1แล้วนะครับในประเภท1ที่เขาแยกเป็น11ประเภท ทั้งนี้ทั้งนั้นใน11ประเภทเนี่ยรวมแล้ว50ชิ้นเนี่ย จะเป็นเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ประเภทอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ในการประกวดครั้งนี้เขาจะคัดหนึ่งเดียวครับ ที่เขาเรียกว่า best of the best หรือว่าเขาบอกว่าที่สุดของที่สุด แชมป์ของแชมป์นะครับก็ใน11ประเภท50ผืนเนี่ยเลือกมา1ผืน โดย ไม่ต้องดูเทคนิคไม่ต้องดูประเภททั้งสิ้นนะครับเอาที่โดดเด่นจริงๆ1ผืนเดียวเท่านั้นนะครับของประเทศไทย ก็ปรากฏว่า ผ้าของอาจารย์มีชัยแต้สุจีรานี่นะครับ จากร้านคำปุนเนี่ย ชนะได้ที่1ของ Best of the Best ก็คือหนึ่งเดียวของประเทศไทยนะครับที่ ทุกประเภทรวมกันแล้วตัดสินรวมคะแนนรวมเลยนะครับอาจารย์มีชัยก็คว้ารางวัลนี้เลยนะครับเป็นที่1แล้วก็ ผ้าของอาจารย์มีชัยเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นเทคนิคผสมที่ผสม ด้วยห้าเทคนิคด้วยกัน ไอ้4เทคนิคแรกเนี่ยคือเป็นผ้าเทคนิคของผ้ากาบบัวอยู่เดิมเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นลายของชาวอุบลอยู่แล้วนะครับผ้ากาบบัวเนี่ย ผมก็เรียกไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ทราบคร่าวๆว่า ผ้ากาบบัวเนี่ยก็คือใช้เทคนิค4อย่างด้วยกัน มาทอเป็นผ้า เทคนิคมัดหมี่เทคนิคขิดนะครับเทคนิคเกลียวหางกระรอกการยกอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เขาเรียกรวมเรียกว่า4เทคนิคเนี่ยรวมในผ้าผืนเดียวกันเรียกว่าผ้ากาบบัว นะครับคราวนี้อาจารย์มีชัยเนี่ยท่านก็บอกว่า4เทคนิคเป็นผ้ากาบบัวยังไม่พิสดารพอท่านก็บวกไปอีก1เทคนิคนะครับแปลเป็น5เทคนิคด้วยกัน เทคนิคที่บวกเข้าไปก็ถ้าผมพูดผิดก็เดี๋ยว ต้องไปขอความรู้จากท่านอาจารย์มีชัยอีกทีนะครับ อีกเทคนิคก็คือเป็นการเทคนิคการยกนะครับ การยก ผมก็ ไม่แน่ใจความรู้เรื่องผ้าเรื่องอะไรก็อาจจะมีไม่มากนะครับแล้วก็อาจจะไม่เชี่ยวชาญนะครับเรียกว่าเพิ่มอีกหนึ่งเทคนิคแล้วกันนะครับเป็น5เทคนิคด้วยกัน แล้วก็ย้อมคลั่งด้วยนะครับ คลั่งนี่ก็เป็นสีที่ แต่โบราณนะครับเป็นสีธรรมชาตินะครับก็เป็นเทคนิคที่ น่าดูน่าชมเลยนะครับแล้วคว้ารางวัลที่1เลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่เป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์มีชัยล้านคำปุนเลยนะครับ แล้วก็นำเอาความนำเอาชื่อเสียงความภาคภูมิใจนี้มาฝากถือว่าในนามของคนอุบลเลยนะครับผมก็ เรียนอย่างนี้อะไรครับเพราะว่าถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเป็นเทคนิคของชาวอุบลของเรานะครับแล้วก็ไปคว้ารางวัล ดังกล่าวมานะครับก็ถือว่าผ้าของอาจารย์เนี่ยก็จะได้รับการออกแบบแล้วก็ตัดเป็นชุดฉลองพระองค์ให้กับพระองค์ท่านด้วยนะครับหนึ่งเดียวเท่านั้นนี่คือความพิเศษจริงๆ แล้วในเรื่องนี้นั้นเนี่ยจังหวัดก็จะได้ไปปรึกษากับท่านอาจารย์มีชัยเพื่อที่จะต่อยอดให้ผ้าทั้งจังหวัดเราเนี่ย สามารถมีชื่อมีเสียงแล้วก็ขายได้เพิ่มขึ้นอันนี้เดี๋ยวจะไปปรึกษาท่านแล้วก็จะช่วยกันดูว่าเราจะช่วย ผ้าของกาบบัวของชาวอุบลเราหรือผ้าอื่นๆที่ถือว่านำชื่อเสียงมาแล้วเนี่ยเราก็อาศัยชื่อเสียงอันนี้แหละครับที่จะช่วย ในทุกๆคนที่เป็นผู้ประกอบการเรื่องผ้าให้ได้ สามารถขายสินค้าได้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปพบอาจารย์มีชัยแล้วก็จะได้ หารือท่านต่อไปนะครับ วันนี้คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ2ข่าวดีวันนี้ พบกันใหม่ในวันมะรืนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม.งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.